สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Detective Code M ช่องที่จะพาทุกคนไปแกะรอยปริศนาคดีสุดซับซ้อนที่โลกนี้เคยบันทึกไว้ และในวันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนไปสู่คดีที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในคดีที่พลิกผันและน่าฉงนที่สุดในประวัติศาสตร์คดีอาชญากรรม คดีนักสืบตัวปลอมที่ไม่ได้เริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นของเรื่อง แต่กลับเริ่มต้นจากจุดจบอัน เสียง ส่วนเจ็บปวด เรามาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่าครับ เสียงก้องกังวานในหัวยังคงย้ำเตือนไม่รู้จบ ถึงวันที่ฝนตกพรำๆวันนั้น ภาพของแว่นตาที่แตกละเอียดบนพื้นคอนกรีตยังคงหลอกหลอนผมไม่เคยจาง ผมหยิบมันขึ้นมาอย่างช้าๆ เลนส์ที่เคยช่วยให้เขาเห็นความจริง ตอนนี้กลายเป็นเพียงเศษแก้วที่สะท้อนความผิดพลาดของผมได้ชัดเจนยิ่งกว่า แว่นตาที่อย่างผมคิดตานมัน แอนจ้า เป็นสัญลักษณ์ของนักสืบอันดับหนึ่งได้แตกสลายลง พร้อมกับชื่อเสียงของเขาและชื่อเสียงของผม ที่ต้องแบกรับความผิดทุกคนคิดและแว่นตาที่แตกสลายนี่ไม่ใช่เพียงเศษแก้วไร้ค่า แต่เป็นกุญแจสำคัญที่ถูกทิ้งไว้เพื่อไขความจริงทั้งหมด เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อสองปีก่อนวันที่ผมได้พบกับเขา ชายผู้ซึ่งเป็นตำนานแห่งวงการนักสืบ ชายาผู้มองเห็นในเงามืด ด้วยความสามารถในการสืบสวนที่ไม่มีใครเทียบเคียง และเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ทำให้ทุกคนจดจำเขาได้ นั่นคือแว่นตาที่เขาใส่ติดตัวอยู่เสมอ แว่นตาที่ไม่ได้มีเพียงแค่ไว้ปรับทัศนวิสัยในการมองเห็นเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเฉียบคมในการมองเห็นรายละเอียดที่คนอื่นมองข้าม เขาเชิญผมซึ่งเป็นเพียงนักสืบฝึกหัด ไร้ชื่อเสียง เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในทีมไขคดีของเขา คดีแรกที่เราได้ร่วมงานกันคือคดีฆาตกรรมปริศนาแห่งเงามืด หรือที่สื่อตั้งฉายาให้ว่าคดี Phantom Killer ซึ่งเป็นคดีที่สร้างความปั่นป่วนให้กับเมืองมาเป็นเวลานานหลายปี ฆาตกรไม่เคยทิ้งร่องรอยใด ๆ ไว้เลย นอกจากภาพวาดที่แสดงถึงความเจ็บปวดของผู้ตายอย่างลึกซึ้ง และที่สำคัญ ภาพวาดเหล่านั้นถูกวาดขึ้นด้วยหมึกสีดำสนิท ซึ่งทำให้ภาพดูมืดมิดและไร้ความหวัง เหมือนกับเงามืดที่คลุมเมืองนี้ไว้ เขาอดีตนักสืบผู้ยิ่งใหญ่ เคยบอกกับผมเสมอว่า ความจริงไม่ใช่สิ่งที่ตาเห็นเสมอไป นี่ด้วยการวิเคราะห์ภาพวาดแต่ละภาพที่ฆาตกรทิ้งไว้ และสิ่งที่ผมสังเกตเห็น เป็นอย่างแรกก็คือ รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ซ่อนอยู่ในภาพวาดเหล่านั้น ผมเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างในตัวของเขา ตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มสืบคดี Phantom Killer อย่างจริงจัง ทุกครั้งที่ผมเจอเบาะแสที่ดูเหมือนจะพาเราเข้าใกล้ตัวฆาตกรมากขึ้น เขากลับแสดงท่าทีลังเล และเหมือนจะพยายามเบี่ยงเบนประเด็นไปทางอื่นเสมอ ไม่ใช่วิธีนั้น เราต้องมองภาพให้กว้างกว่านี้ อย่าเพิ่งด่วนสรุปคำพูดเหล่านี้ถูกใช้บ่อยอจนผมเริ่มสงสัย แต่ด้วยความที่ผมเป็นเพียงนักสืบฝึกหัด และเขาคือปรมาจารย์ ผมจึงทำได้เพียงทำตามคำสั่ง โดยไม่มีข้อโต้แย้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่ผมกำลังตรวจสอบภาพวาดล่าสุดที่ฆาตกรทิ้งไว้ ผมได้ใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูรายละเอียดในภาพวาดอย่างละเอียด และผมก็พบบางสิ่งที่ทำให้ผมถึงกับหัวใจหยุดเต้น ในภาพวาดที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร ไรนอกจากเงาและสีดำมืดมิด ผมกลับพบร่องรอยของเส้นใยบางๆ ที่หลุดลอกออกมาจากภาพวาดนั้น เส้นใยนั้นมีลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนกับเส้นใยของผ้าทั่วๆไป ผมจึงตัดสินใจแอบนำมันไปตรวจสอบโดยไม่ให้เขารู้ ผลลัพธ์ที่ออกมาทำให้ผมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เส้นใยนั้นเป็นวัสดุพิเศษที่ใช้สำหรับผลิตเลนส์แว่นตาที่มีคุณภาพสูง และหายากมาก ซึ่งแว่นเขานักสืบผู้เป็นตำนานที่ผมเคารพ ผมพยายามรวบรวมความกล้าที่จะนำเรื่องนี้ไปพูดกับเขา แต่คำพูดของเขาที่เคยบอกผมว่าความจริงไม่ใช่สิ่งที่ตาเห็น กลับดังก้องอยู่ในหัวผมตลอดเวลา ผมตัดสินใจที่จะตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมอย่างเงียบๆ และแล้วความจริงก็เปิดเผยตัวออกมาในรูปแบบที่ผมไม่เคยคาดคิดมาก่อน ผมได้พบกับบันทึกการรักษาทางจิตเวชที่ถูกเก็บเป็นความลับของเขา ซึ่งระบุว่าเขาได้เข้ารับการรักษาอาการความหวาดระแวงอย่างรุนแรงและภาพหลอนมาเป็นเวลานานหลายปี ซึ่งเป็นผลพวงมาจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เขาประสบเมื่อหลายปีก่อน อุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้เขาเกือบเสียชีวิต และคนที่ช่วยชีวิตเขาไว้ก็คือเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียดวงตาไปข้างหนึ่ง ซึ่งทำให้เด็กหนุ่มคนนั้นต้องใส่แว่นตาตลอดเวลา เขารู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดจนภาพหลอนและอาการหวาดระแวง เริ่มเข้าครอบงำทำให้เขาสร้างตัวตนของ Phantom Killer ขึ้นมา เพื่อที่จะได้มีเป้าหมายในการตามล่าและพยายามที่จะไขคดีนี้ด้วยตัวเองทั้งหมดนี้ คือสิ่งที่ถูกบันทึกไว้ในสมุดบันทึกเล่มนั้น ซึ่งความจริงที่ว่าเขาคือคนที่สร้างคดีนี้ขึ้นมาเองทั้งหมด เพื่อที่จะเยียวยาบาดแผลผมยอมรับว่าผมรู้สึกผิดหวังและสับสนอย่างบอกไม่ถูก ผมเข้าไปหาเขาในห้องทำงานของเขาในคืนนั้น คืนที่ฝนตกพรำๆ เช่นเดียวกับในวันแรกที่เราพบกัน ผมวางสมุดบันทึกที่ผมเจอลงบนโต๊ะข้างแว่นตาของเขาที่วางอยู่บนนั้น และเขาก็เงยหน้าขึ้นมามองผม ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง และความเศร้าเสียใจอย่างที่สุด เขาไม่ได้พูดอะไรสักคำ แต่ผมรู้ดีว่าเขารู้แล้วว่าผมรู้ความจริงทั้งหมด เขาไม่ได้โกรธผมเลย เขาเพียงแต่ถามผมด้วยเสียงที่สั่นเครือว่าทำไม ทำไมถึงต้องเป็นผมที่ต้องแบกรับความจริงนี้ไว้ ตอบกลับไปว่า เพราะคุณคืออาจารย์ของผม และผมไม่อยากให้อาจารย์ของผมต้องจมอยู่กับความจริงที่น่าเศร้าเพียงลำพัง เขาพยักหน้าอย่างช้าๆ แล้วหยิบแว่นตาขึ้นมามองดูมันอย่างเงียบๆ ก่อนที่จะพูดกับผมว่า ผมดีใจนะ ที่สุดท้ายแล้วคนที่เจอความจริงคือคุณ ไม่ใช่คนอื่น คำพูดของเขามันทำให้ผมเจ็บปวดกว่าการที่เขาจะด่าผมเสียอีก ผมรู้ดีว่า เขากำลังคิดอะไรอยู่ เขากำลังจะทำอะไรบางอย่าง เพื่อยุติเรื่องราวทั้งหมดนี้ แต่ผมก็ไม่รู้จะห้ามเขายังไง เพราะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในฐานะศิษย์ในคืนนั้น ผมรู้สึกถึงลางสังหรณ์ที่ไม่ดี ผมจึงตัดสินใจเดินตามเขาไปอย่างลับๆ จนกระทั่งเรามาหยุดอยู่ที่ตรอกมืดๆแห่งหนึ่ง ที่นั่นมีชายคนหนึ่งกำลังยืนรอเขาอยู่ ชายคนนั้นสวมเสื้อผ้าที่ดูดีมีฐานะ และที่สำคัญเขามีรอยแผลเป็นที่ดวงตาข้างหนึ่ง มันทำให้ผมตกใจมากจนแทบจะยืนไม่ไหว เพราะนั่นคือชายหนุ่มที่เคยช่วยชีวิตเขา ไว้จากอุบัติเหตุเขาคุยอะไรกันบางอย่างที่ผมไม่สามารถได้ยินอย่างชัดเจน แต่ผมเห็นท่าทีที่ตึงเครียดของทั้งสองคน และผมก็สังเกตเห็นว่าชายคนนั้นกำลังถือบางสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นหลักฐานสำคัญบางอย่างไว้ในมือ และนั่นก็คือบันทึกการรักษาฉบับจริงที่ผมเห็นในห้องทำงานของเขาก่อนหน้านี้ ผมพยายามเข้าไปช่วยเขาแต่ก็สายเกินไป ชายคนนั้นได้ผลักเขาเข้าอาไปในตรอกมืดที่เต็มไปด้วยน้ำขัง และในตอนนั้นเองเขาก็ได้ถอดแว่นตาของตัวเองออก แล้วปาลงบนพื้นอย่างแรง จนมันแตกละเอียด พร้อมกับตะโกนอะไรบางอย่างที่ผมฟังไม่ทัน แต่แล้วในตอนนั้นเอง ชายคนนั้นก็ผลักเขาอย่างแรงอีกครั้ง จนทำให้เขาล้มลง และในตอนนั้นเอง ผมได้ยินเสียงของเขาแว่วมาในความมืดที่เต็มไปด้วยเสียงฝน หนีไปซะแล้ว ใช้แว่นตาอัดหนีไปอย่างรวดเร็วผมตัดสินใจที่จะตามจับชายคนนั้น แต่สุดท้ายผมก็ทำไม่สำเร็จ ผมทำได้เพียงแค่ยืนมองเขานอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น และกำเศษแว่นตาที่เขาปาลงพื้นอย่างแน่น หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น ผมรู้สึกผิดอย่างสุดซึ้ง ที่ผมไม่สามารถช่วยเขาได้ แต่ผมก็ต้องรับผิดชอบในการสืบคดีต่อจากเขา และในขณะที่ผมกำลังตรวจสอบหลักฐานสุดท้ายที่เขาทิ้งไว้นั่นก็คือแว่นตาที่แตกสลาย ผมก็พบกับอะไรบางอย่างที่น่าตกใจมากยิ่งขึ้นไปอีก แว่นตาที่เขาสวมไม่ใช่แว่นตาธรรมดา แต่เป็นแว่นตาที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ โดยมีการติดตั้งเลนส์อัจฉริยะที่สามารถบันทึกภาพและเสียงที่เขาเห็นและได้ยินไว้ทั้งหมด และที่สำคัญเลนส์นั้นมีการเข้ารหัสข้อมูลไว้เป็นอย่างดีทำให้มีเพียงแค่คนที่รู้รหัสลับเท่านั้นที่จะสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นได้ ซึ่งรหัสนั้นก็คือคำพูดสุดท้ายที่เขาได้บอกกับผมก่อนที่จะเสียชีวิตไปคำพูดที่ว่าหนีไปซะแล้วใช้แว่นตาอันหนึ่ง นี่เป็นคำตอบสุดท้าย ผมจึงรีบนำแว่นตาที่แตกสลายไปให้เพื่อนที่ทำงานในฝ่ายวิเคราะห์ หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ของเราช่วยถอดรหัส และเมื่อข้อมูลทั้งหมดถูกถอดรหัสออกมา ผมก็ต้องตะลึงกับความจริงที่ถูกเปิดเผยออกมาในตอนนั้น ภาพวาดปริศนาที่ Phantom Killer ทิ้งไว้แท้จริงแล้ว ไม่ใช่ภาพที่วาดขึ้นคนนั้นที่ผมเจอในตรอกมืดมืดแท้จริงแล้วไม่ใช่ฆาตกร แต่เป็นเพื่อนสนิทของเขาที่เคยร่วมงานกันมาก่อน ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยออกมาจากบันทึกภาพที่อยู่ในเลนส์แว่นตาของเขา ภาพที่ถูกบันทึกไว้ในนั้น ย้อนกลับไปในช่วงหลายปีก่อน ช่วงเวลาที่เขายังเป็นนักสืบหนุ่มไฟแรงที่กำลังสร้างชื่อเสียง และภาพเหล่านั้นก็บันทึกเหตุการณ์การทำงานร่วมกันกับเพื่อนสนิทของเขา เพื่อนสนิทที่ผมได้เจอในคืนนั้นนั่นเอง พวกเขาเป็นคู่หูที่ไม่มีใครเทียม ใบในการสืบคดี ทั้งคู่เคยทำงานร่วมกันมาหลายปี จนกระทั่งเขาได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทของเขามาโดยตลอด และเขาไม่เคยบอกใครถึงความจริงที่เกิดขึ้นในอุบัติเหตุครั้งนั้น เพื่อนของเขาเองก็รู้สึกผิดเช่นกัน ที่เขาเป็นต้นเหตุทำให้เขาต้องกลายเป็นคนที่มีอาการหวาดระแวงและภาพหลอนทำให้เขาต้องไปอามหาหมอ และนำบันทึกการรักษามาให้เขาดู เพื่อให้เขากลับมารักษาตัวเอง และนั่นก็คือเบาะแสที่ผมเห็นในตรอกมืดๆนั่นเอง เขาที่เห็นเพื่อนสนิทของตัวเอง พยายามที่จะช่วยเขา แต่เขากลับเข้าใจผิดว่าเพื่อนของเขากำลังพยายามจะทำร้ายเขา และในตอนนั้นเอง เขาจึงตัดสินใจที่จะยุติทุกอย่างลงด้วยตัวของเขาตาเองเพื่อที่จะปกป้องเพื่อนสนิทของเขา และเพื่อที่จะยุติ เรื่องราวความผิดที่อยู่ในใจเขามาโดยตลอด เขาได้สร้างเรื่องราวทั้งหมดขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้เพื่อนของเขาดูเป็นฆาตกร เพื่อที่จะให้เขามีเหตุผลในการที่จะต้องยุติชีวิตตัวเองลง และเพื่อที่จะให้เพื่อนของเขาไม่ต้องแบกรับความผิดนี้ไว้เพียงลำพัง อมยื่นมองแว่นตาที่ถูกซ่อมแซมอย่างดีแล้วที่อยู่บนโต๊ะทำงาน แว่นตาที่ถูกซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความจริงที่ถูกเปิดเผยออกมาจากความผิดพลาด และความเข้าใจผิดทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเรื่องราวนี้ ผมได้นำบันทึกทั้งหมดที่อยู่ในเลนส์แว่นตาของเขาไปให้กับเพื่อนสนิทของเขา เพื่อให้เขาได้รู้ความจริงที่ว่าเขาไม่เคยคิดที่จะทำร้ายเขาเลย และเขาไม่เคยคิดที่จะโทษเขาเลย แม้แต่นิดเดียว เขาทำทั้งหมดก็เพื่อที่จะปกป้องเพื่อนของเขา และเพื่อที่จะให้เพื่อนของเขาไม่ต้องแบกรับความรู้สึกผิดนี้ไว้เพียงลำพัง และเพื่อนของเขาเองก็รู้สึกผิดเช่นกัน ที่เขาไม่เคยรู้ความจริงทั้งหมดมาก่อน แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ได้กลับมาทำความเข้าใจกันอีกครั้ง และเขาก็ได้มอบแว่นตาอันนี้ให้ผมเก็บไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความจริงไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งที่ตาเรามองเห็น แต่ความจริงที่แท้จริงคือการยอมรับและการให้อภัย ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของคดีนักสืบตัวปลอม ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราว การสืบสวนสอบสวนธรรมดา แต่เป็นเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงบาดแผลในใจที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสามารถอันโดดเด่น และในท้ายที่สุดการที่จะก้าวข้ามผ่านบาดแผลนั้นไปได้ ก็คือการยอมรับความจริง และการให้อภัย ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรื่องราวว่าของเขาสอนให้ผมรู้ว่า การเป็นนักสืบที่ดีไม่ได้หมายถึงการหาตัวคนร้ายที่ซ่อนอยู่เสมอไป แต่หมายถึงการช่วยให้ผู้คนหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในใจของพวกเขาเองต่างหาก และแม้ว่าเขาจะไม่อยู่แล้ว แต่เขาก็ยังคงเป็นนักสืบอันดับหนึ่งในใจของผมเสมอ และแว่นตาที่แตกสลายอันนี้ก็จะยังคงเป็นเครื่องเตือนใจผมอยู่เสมอว่า ทุกเรื่องราวมันมีสองด้านเสมอ และเราในฐานะของนักสืบที่ต้องค้นหาความจริง เราต้องไม่ตัดสินใครจากสิ่งที่ตาเห็นเพียงอย่างเดียว และสำหรับใครที่กำลังเผชิญหน้ากับความยากลำบาก หรือความผิดพลาดในชีวิต ผมอยากบอกทุกคนว่ามันไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ และการเติบโตต่างหาก ผมหวังว่าเรื่องราวของเขาจะช่วยให้ทุกคนได้มองเห็นอีกด้านหนึ่งของเกินชีวิตนะครับ Like Share และ Subscribe ช่อง Detective Code M เพื่อไม่พลาดเรื่องราวปริศนาต่อไป ที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ หรือถ้าหากใครมีเรื่องราวที่น่าสนใจอยากให้ผมไปแกะรอยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ วันนี้ผมต่อขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ